สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่เสียอ้างปีศาจแดงเบนเป้าหาตอเรสค่าตัวถูกกว่ากุนเด้ เปาโรตอเรสนะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนของบียาร์เรอัลตกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากมีค่าฉีกสัญญาที่ถูกกว่าชูสกุนเด้กองหลังชาวฝรั่งเศสของเซบียา ยูโรสปอร์ตนิวนะครับรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายไปหาเปาตอเรสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนในวัย ยี่สิบสี่ ปีของบียาร์เรอัลเนื่องจากมีค่าฉีกสัญญาที่ถูกกว่าชูสกุนเด้กองหลังชาวฝรั่งเศสของเซบียาโอเลกุนนาร์ โซชานะครับกุนซือปีศาจแดงกำลังวางแผนเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีกุนเด้เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆแต่เซบียาจะไม่ยอมปล่อยนักเตะยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีสโมสรใดยอมจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสอง ปีมูลค่า หกสิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือว่าแพงเกินไปสำหรับยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบนเข็มเป้าหมายไปหาเปาตอเรสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนของบียาร์เรอัล เนื่องจากกองหลังในวัย ยี่สิบสี่ ปีมีค่าฉีกสัญญาถูกกว่ากุนเด้ด้วยมูลค่า สี่สิบแปด ล้านปอนด์แต่อาจไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทีมปีศาจแดงเช่นเดียวกันเพราะเรอัลมาดริดก็สนใจดึงนักเตะแนวรับไปเสริมทัพด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะกรณีของเซร์คิโอ รามอสที่กำลังจะแยกทางกับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ใครจะไม่ดีใจดาวยิงแฟรงก์เฟิร์ตเปิดเผยรู้สึกปลาบปลื้มหลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันเดรซิวานะครับกองหน้าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกล่าวรู้สึกยินดีที่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกตามการรายงานจาก ยูโรสปอร์ตนิวส์ ดอท คอม ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสกำลังทำงานได้ดีกับอินซีแดงดำได้อย่างยอดเยี่ยมในการยิงไปแล้วถึง สิบเก้า ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบสอง นัดโดยเขามีสัญญาผูกพันกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมีรายงานเพิ่มเติมเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูพัฒนาการฝีเท้าของอันเดรซิวาในฤดูกาลนี้โดยพวกเขาต้องการดึงตัวมาล่าตะข่ายทันที่เอนิสันคาวานี่ที่อาจจะไม่ต่อสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมากล่าวว่ามันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวยแต่ผมก็ยังคงติดดินต่อไปและรู้จักวงการนี้ดีพอผมมีงานต้องทำและพิสูจน์ความถูกต้องของผมเองของหน้าสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสุกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ